โอ้โหพี่เพื่อนขึ้นเป็นฟองเลยดูดิ เพื่อนๆเห็ดละโงกขึ้นแล้วเจอแล้วทุกคน ทุกคนเห็ดละโงกครับ ป๊าดดูสวยงามมากทุกคนเหมือน นี่ดอกนะทุกคน ป๊าด เห็ดอะไรนี่ เพื่อนๆ โอ้ยสวยมากเลยไอ้ยะไอ้ยะทุกคนโอ้ยตื่นเต้น สวัสดีครับผม วันนี้อีกวันหนึ่งเช่นเคยทุกคนวันนี้ผมก็จะพาเข้าป่านะครับ ชมเห็ดแฟนตาซีนะครับซึ่งซึ่งผมก็จะพาเข้าป่าที่ผมไม่เคยเข้า ทุกๆลูกไปเรื่อยๆทุก อี พี ไปเรื่อยๆทุกคนเพราะผมเองผมก็ตื่นเต้นผมเองก็อยากเข้าไปดูในที่ต่างๆที่เราเข้าไปหมายถึงว่าภูเขาในซึ่งสูงผมก็ยิ่งอยากเข้ายิ่งอยากเห็นว่าตรงนั้นมันมีอะไรคือมันคาใจทุกคนและในคลิปของผมเอ่อ คอนเทนต์ของผมคือพาเข้าป่านะครับไม่ได้มาเก็บเห็ดอย่างเช่นเคยอย่างที่เพื่อนๆรู้นะครับ เอฟ ซี คนใหม่อาจจะไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมบางคนก็คอมเมนต์คอมเมนต์มาว่าทำไมไม่ให้ความรู้เอ่อคนอื่นทำไมถึงบอกแต่ว่าไม่รู้ไม่รู้โดยรวมแล้วเราไม่สนใจเรื่องเห็ดทุกคนที่นี่เราไม่กินเห็ดทุกคนเรากินแต่เห็ดปลวกเห็ดโคนและเห็ด เห็ดลมเนาะเห็ดเห็ดละโงกเห็ดกอแดงหรือเห็ดอะไรก็แล้วแต่เห็ดผึ้งที่นี่เราไม่กินทุกคนหมายถึงว่า ผมขอตอบในคลิปนี้เลยทุกคนเนาะขอขอขอพูดนิดนึงขอตอบในคลิปนี้เลยว่า มีคนเก็บเห็ดละโงกไปกินเราตายฉะนั้นที่นี่เขาไม่นิยมกินเห็ดเห็ดประเภทนั้นอีกเลยเห็ดที่เป็นสีฉูดฉาดทั้งหมดเราไม่กินทุกคนและที่นี่ต้นฤดูหมายถึงมิถุนาเนี่ยเยอะมากนะขอตอบในคลิปนี้แล้วนะครับนะครับแล้วก็ ยังไงล่ะ มัน มันหาง่ายเกินไปหรือเปล่าทุกคนที่เขาไม่กินเพราะว่าเห็ดประเภทนี้มันเยอะมากแล้วก็มันหาง่ายมากเมื่อเราถ้าเราจะกินเราก็ต้มน้ำรอเลยเราขึ้นมาเก็บลงไปใส่เลยก็ยังได้เลยเพราะมันเยอะมากนะครับ เรากินแต่เห็ดปลวกเห็ดโคนแล้วเห็ดลมที่นั่นเห็ดประเภทนี้หายากมากแล้วครับ อันง่ายเราไม่กินอันยากเราจะกินหมายถึงว่ามันหายากประเภทนั้นน่ะนะครับโอเคทุกคนยังไงก็วันนี้ก็ หวังเพื่อนๆคงเข้าใจเราจะไปดูเห็ดกันเลยทุกคนเพื่อไม่เสียเวลาเนาะเพราะว่าอาจจะโม้นานกันไปโอเคทุกคนไปเลยไปดูกันตอนเลย นี่เพื่อนๆ มันมันไม่น่าใช่มันมันไม่น่าจะเห็นมันปูเนาะ มันปูมันหยิกๆอันนี้มันเป็นมันเป็นต้นมันมันเห็ดทั่วไปแต่ว่าหยิก นะครับเนี่ยอย่างที่กล่าวอย่างที่กล่าวเพื่อนๆบางครั้งผมไม่รู้นะครับ เพื่อนที่บอกว่าผมไม่รู้ก็คือไม่รู้จริงๆนะครับ เอฟ ซี ต่างหากที่รู้นะ วันนี้ผมพาชมเห็ดนะครับเนี่ย ในป่านี้มีแต่เห็ด โอเคเพื่อนๆไปดูต่อวันนี้ ว้าเพื่อนๆเห็นอะไรเนี่ยโอ้ยสุดยอดทุกคน เฮ้ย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  เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว มันกินได้บอโอ้ยสวยงามทุกคนเอ้ย ว้า เห็ดอะไรนี่ เพื่อนๆ เฮ้ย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 กินได้บอ <laughs> นี่แหละ มันติดปากผมมันกินได้บอกินได้บออยู่เนี่ย นี่เห็ดอะไรนี่ ป๊าดทุกคนสวยงามมากเลยอ่ะทุกเพื่อน ดูนี่ทุกคนดูดิ มันสวยงามทุกคนเกะกะมากเลยเพื่อนๆป๊าดทุกคนดูดิมันสวยงามเลยทุกคน มันกำลังขึ้นทุกคน ป๊าด นี่ สวยงามมากทุกคนดูดิเห็ดอะไรนี่เห็ดอะไรนี่ กินไม่ได้แล้วเนาะน่าจะเป็นเห็ดพิษเนาะ ป๊าดทุกคนดูดิกอเนี่ย สมมติว่าสมมติว่ากินได้นะทุกคนกอนี่กับกอนี่ก็พอแล้วทุกคนแกงนึงเยอะเลยนะใหญ่นะใหญ่มากดูดิ ดูดิ ดูสวยงามมากเลยทุกคนดูดิ ป๊าดทุกคน สวยงามทุกคนดูดิ อือหือ ดู เพื่อนๆมันกำลังขึ้นดูดิซ้ายมันก็มี เพื่อนซ้ายมันก็มีนี่นี่ ว้าดอลังการดูดิกำลังกำลังขึ้นลูกใครเหยียบ ผมเหยียบเมื่อกี้นั่นเนี่ยเดินมาเหยียบอยู่ใต้ใบไม้ทุกคนก็ขออภัยเด้อเพื่อน ผมไม่เห็นจริงๆมันต้องขออภัยขออภัยเห็ดด้วย ว้าดเพื่อนๆสวยงามมากเลยดูดิ เห็ดอะไรเนาะนี่เนาะเนาะ ว้าดทุกคน สวยงามมากเลยดูดิ อือหือ ว้าทุกคนดูนะ ดูเป็นกลุ่มเป็นชั้นแบบโอ้โหเป็นชั้นเยอะเยอะมากเลยทุกคนดูดิ ว้าทุกคน ถ้าถ้าเห็ดปลวกมันขึ้นตรงนี้เพื่อนๆ ผมผมก็หมดปัญญา เพราะว่ามันมันอาจจะเยอะแล้วก็ผมคงไม่มีปัญญาเก็บกลับบ้านเพราะไม่มีอะไรมาใส่เลย ตอนนี้เรามาตัวเปล่าๆเลยครับไม่มีอะไรถ้ามันขึ้นจริงๆตรงนี้นะ ป๊าดทุกคน เพื่อนๆดูเห็ดดูดิข้างล่างนี่เห็ด เห็ดอันนั้นทุกคนเห็ด เห็ดผึ้งโอ้โหเพื่อนๆเอ๋ยทูนะ โอ้ใหญ่มากเพื่อนๆตายแล้วทุกคน โอ้เห็ดผึ้งทุกคน โอ้โห ตาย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 อลังการงานสร้างเพื่อนเพื่อนๆโอ้ยสวยมากเลยทุกคน เพื่อนๆสวยมากครับ ป๊าดเพื่อนๆมีดอกใหญ่ๆดูดิ โอ้ยทุกคนสวยมากเพื่อนๆเอ้ย สวยมากทุกคนดูดิทุกคน ดูนี่มีอยู่นี่มีสี่ดอกใหญ่มากเลยเพื่อนๆ พูดนี่ตรงนี้ทุกคนทุกคนตรงนี้ตรงนี้ นี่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 ข้างบนใกล้ๆกันนี่นี่นี่ นี่เพื่อนๆอย่างเท่เลยอ่ะ ป๊าดนี่เนี่ยเราก็ไม่กินทุกคน ต้องต้องขอพูดเลยนะทุกคนขอขอพูด ขอพูดเลยนะ อ๋อทุกคนสวยมากเลยกำลังกินทั้งนั้นเลยเนี่ย ดูดิ ทุกคนเท่มากเลยดูทุกคน กำลังกินทั้งนั้นเลยเนี่ย สวยงามทุกคน นี่เพื่อนๆอยู่ฝั่งนี้ก็มีทุกคน อันนี้ก็ใช่เพื่อนๆดูดินี่นี่ โอ้ขึ้นสี่ดอกใกล้กันเลยทุกคนนี่ก็ใช่นี่นี่ เพื่อนๆนี่อันนี้แก่แล้วมั้งทุกคนอันนี้น่าจะขึ้นเมื่อวานวันก่อนเนี่ย ใหญ่มากทุกคนฝ่ามือนี่ขวามือก็มีทุกคน ป๊าดนี่ก็มีทุกคน กำลังขึ้นนี่นี่ โอ้ยตรงนี้ซ่อนกันอยู่ทุกคน แอบอยู่ใต้ใบไม้โอ้ยสวยมากเลย ไอ้ยะไอ้ยะทุกคนโอ้ยตื่นเต้นเฮ้ยตื่นเต้นเฮ้ย เฮ้ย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  เพื่อนเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยวู้สี่สี่มีสี่ดอกห้าดอกโอ้ ปาดปาดทุกคนสวยงาม เป็นภาพที่คลาสสิกมากเลยทุกคนดูนี่ ทุกคนดูดูไม่ใช่มีอีกหรือข้างหลังนี่ทุกคนพี่ขอโทษนะทุกคนขอโทษนะ โอ้ยไม่อยากเปิดทุกคนเดี๋ยวมันจะไม่ขึ้นไว้นี่ก่อนทุกคนเนาะ โอ้ทุกคนสวยมากทุกคน เพื่อนๆคลาสสิกคลาสสิกมากเลยดูดิ อืมน่าเก็บมากทุกคนเนาะ เพื่อนๆว่าไหมน่าเก็บเนาะ ขอพูดด้วยนะครับทุกคนบางคนบอกว่าผมพูดเยอะเกินไป โอ้ยทุกคนสะอ่อนมากเลยผมอะพูดตรงๆนะ อันนี้ขนาดไม่ใช่ฤดูเห็ดนะทุกคนถ้าเป็นฤดูเห็ดขนาดไหนก็คิดเอานะทุกเพื่อน ไม่ผ่านมือใครที่นี่เก็บเห็ดนะครับ ป๊าดทุกคน นี่เพื่อนๆเราเจอเห็ดแบบนี้แล้ว นะครับเห็ดแบบนี้ภูเขาลูกนี้ก็มีเพื่อนๆเห็ดแบบนี้ ภูเขาลูกนี้ก็มีเหมือนกันเนี่ยที่ อี พี ที่แล้วนะผมทำคลิปนะครับ นี่เหมือนกันเลยมันมันมันกลวยเนี่ย นะครับเนี่ยเนี่ย นี่แหละเหตุผลที่บอกบางครั้งเราก็ไม่รู้ทุกเรื่องทุกคน นี่เห็ดแบบนี้ อี พี ที่แล้วเนี่ยมันมัน อีภูเขาอีกคนละลูกนะทุกคนมันจะใหญ่มากเลย อี พี นี้ลูกนี้ก็ใหญ่นะดูดิ นะ นี่เพื่อนๆเราเจอเห็ดเพื่อนๆเห็ดแปลกๆเลยนะนี่ เห็ดนี้ นี่เขาเรียกว่าเพื่อนๆมี เอฟ ซี มาบอกเขาว่าเห็ดเห็ดหน้าแล นะครับเห็ดหน้าแลกินได้เห็ดแบบนี้เพื่อนๆมีคอมเมนต์มาอันนี้ผมก็รู้จาก เอฟ ซี นะเห็ดประเภทนี้ อันนี้มันออกม่วงทุกคนออกม่วงๆเนาะ อันนี้ เอฟ ซี บอกมาอันนี้ผมก็รู้จัก เอฟ ซี เหมือนกันเพราะเราไม่จะไม่สนใจเห็ดประเภทนี้ในป่านี้นะครับเห็ดที่มันสีแปลกๆเขาจะไม่สนใจเลยนะครับ นี่ครับนี่มีซ้ายมันก็มีเห็ดอะไรก็ไม่รู้ทุกคนนี่ นี่ก็เช่นกันที่ผมไม่รู้คือเราไม่รู้จริงๆทุกคนเราไม่รู้นะเนี่ย กินได้ไม่ได้ผมไม่สนอ่ะแต่ผมไม่กินอ่ะทุกคน นี่มันก็ขึ้นไปทั่วเลยเห็ดนะครับนี่ โอเคเพื่อนๆไปต่อเลยเนาะ ใช่เพื่อนๆเราผมเองก็ตื่นเต้นทุกคนที่เข้ามาเนาะ มันตื่นเต้นว่าไม่รู้เราจะไปเจอหมายถึงว่าผมไม่รู้จะไปเจออะไรเห็นอะไรบ้างแต่มันเป็นป่าป่าในป่าที่เข้ามาเนาะ ผมก็ตื่นเต้นทุกคนไม่ใช่ไม่ตื่นเต้นเนาะเราก็อยากรู้ว่าข้างหน้าเนี่ยที่เราเดินไปมันเจออะไรข้างหน้าเนี่ย ซ้ายขวาแต่เราจะเดินแค่บนสันเขาทุกเพื่อนเราเราจะไม่ลงซ้ายหรือขวาหมายถึงว่าเราจะไม่ลงไปเชิงเขานะเราจะเดินแค่กลางเขาอย่างเดียวมันจะได้ภาพไม่ได้ภาพก็แล้วแต่แต่ผมเชื่อว่ามันต้องได้ภาพเพราะว่ามันไม่มีใครเก็บเห็ดทุกคนมันมีอยู่แล้วแหละ ล้านเปอร์เซ็นต์ยังไงก็ต้องได้ทุกคน เนี่ยเราเจอข้างในสีขาวทุกคนสีขาวเนี่ยผมไม่อยากทำคลิปเลยนะเพราะว่ามันเราเยอะเราเห็นบ่อยแล้วสีขาวเนี่ยเดี๋ยวไปดูทุกคน นี่เพื่อนๆ อี พี ที่แล้วผมก็ทำคลิปแบบนี้มาเขานี้ก็มีเยอะเลยเนี่ยเนี่ย ผมข้องใจมากเนี่ยเพื่อนๆคอมเมนต์ให้ผมเลยนะเนี่ยเห็นแบบนี้ผมก็พูดทุกคลิปเลยเห็นแบบนี้ เนี่ยใหญ่ๆอย่างนี้มันใหญ่นะทุกคนดูนะเนี่ย มันเยอะมากทีนี้เน่าเต็มไปหมดมีแต่สีแบบนี้หมดเลยทุกคนนี่ เนี่ย นี่แบบนี้สีขาวอย่างนี้เนี่ย ดูนะเนี่ยมันคล้ายๆ เห็ดแป้งเพื่อนบอกเห็ดแป้งน่ะมันเล็กกว่านี้นะครับอันนี้มันใหญ่นะครับ ไม่กล้าจับดูครับเยอะดูครับเน่าไปหมดดูนี่ครับไม่มีใครเก็บทุกคน เพื่อมันเน่านะดูครับทุกคนนี้มันเน่าดูครับ เป็นสายๆดูขึ้นเต็มไปหมดเลยถ้าไม่ใครเก็บมันกินได้ก็ไม่รู้ก็เราก็ไม่สนใจอยู่ดีแหละ นี่ครับใช่หมดเลยเพื่อนๆนี่ เนี่ยดูนะครับมันขึ้นดูนะนู่น นี่ดูครับเต็มไปหมดดูเพื่อนๆนี่ ขอเร็วๆทุกคนนี่อันนี้ก็ใช่นี่ นี่ นี่ก็ใช่เพื่อนๆนี่ เดี๋ยวไปดูข้างในมีไหม ข้างในก็มีเพื่อนๆนี่สีขาว นู่นเต็มไม่หมดเลยเพื่อนๆนู่น ป้านี่สีขาวไปไม่ได้สีขาวเพื่อนๆนี่นี่ก็ใช่นี่ เพื่อนๆขอเร็วๆนะทุกคน นี่ อันนี้ก็ใช่เพื่อนๆนี่ใต้ใบไม้นี่ก็ใช่ อะไรเนาะทุกคน เห็ดนะทุกคนนี่เห็ดนะทุกคนเนี่ย นี่เป็นเห็ดนะเนี่ย <laughs> เห็ดอะไรทุกคน <laughs> แปลกดีเนาะ เฮ้ยใหญ่มากทุกคนใหญ่กว่ากำปั้นอีกนะนี่ดูนะใหญ่ใหญ่กว่ากำปั้นผมอีกอ่ะ โอ้แปลกดีเฮ้ย นี่เพื่อนๆเจออีกแล้วเห็นอะไรนี่ โอ้สวยงามมากทุกจ้านะจ้านี่ แจมครับ เพื่อนๆ สามดอกเลยตรงนี้ นี่ เพื่อนๆมีสามดอกทุกคน เห็ดผึ้ง สวยงามทุกคนมีแต่ของน่ากินแล้ววันนี้มีแต่แจ่มๆนั่นเลย ทุกคน และผมก็เดินมาเรื่อยๆทุกคนและผมก็ตื่นเต้นเรื่อยๆนะเพราะว่ายิ่งยิ่งยิ่งเข้าลึกผมยิ่งตื่นเต้น อย่างที่กล่าวทุกคนมันเป็นป่าที่ใหญ่มากแล้วผมก็ จะพูดยังไงทุกคนแบบว่ามันแต่มันเต้นตึบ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 เลยนะแบบ ระวังหน้าระแวงหลังทวนเข้าใจไหมเราเข้าป่านี่มันเงียบคนแล้วมันไม่มีใครเลย กลัวนะผมไม่ใช่ว่าไม่กลัวผมกลัวแต่ใจผมสู้นะแต่ผมก็กลัวนะไม่ใช่ว่าผมไม่กลัวนะทุกคน ก็อยากได้ภาพสวยๆออกไปให้เพื่อนๆเห็นนั่นแหละผมถึงพูด การที่ผมพูดบ่อยๆมันพูด เข้าใจไหมทุกคนพูดให้กำลังใจตัวเอง มันจะไม่เงียบเกินไปเมื่อเราพูดอยู่กับกล้องเนี่ยมันการการข่มขวัญตัวเองให้มันอยู่ในแวดล้อมนั้นไม่รู้ทุกคนแปลกดีเฮ้ยตรงนี้เพื่อน เฮ้ยมันแปลกดีเฮ้ยเดี๋ยวคนดูทุกคน นี่ครับเพื่อนๆเห็นอันนี้ไม่น่าจะกินได้เนาะผมว่าไม่น่ากินได้หรอก นี่เห็ดแบบนี้ ไม่น่าจะกินได้แต่มีเยอะสีแปลกๆเพื่อนๆนี่อันนี้ก็มีทุกคนฝั่งนี้ นี่ออกนวลๆทุกคนสีนี้แปลกมากเลยเห็นอันเนี้ย เพื่อนๆเนี่ยมันแปลกมากเลยสีสีสีครีมครีมเนี่ยแต่ไม่ใช่เห็ดผึ้งมันมั้งเนี่ย เพื่อนๆเนี่ย ป้าทุกคนเห็น เพื่อนๆเห็ดผึ้งทุกคนสวยมากเลยทุกคนโอ้เห็ดผึ้งทุกคน เอาแล้วเอาแล้วทุกคนเอาอีกแล้วทุกคน โอ้ยทำไมเยอะจังเพื่อนๆเห็ดผึ้งเยอะจังนี่นี่นี่ทุกคน โอ้ยสวยงามมากทุกคนดูดิดูดิดูดิ ป้าทุกคนสวยมากเลยทุกคน หนึ่งสองทุกคนสามมาโน่นทุกคน โอ้เยอะเลยสี่ห้าหกเจ็ดเลยทุกคนเอาแล้วบันนี้ไม่เยอะจังเฮ้ยอันนี้ก็ใช่เพื่อนๆดูดิ นี่ อันนี้ก็ใช่มันสวยมากทุกคนนี่นี่นี่ดอกใหญ่นี่ ป้าทุกคนดูดิมือผมนะดูนะ โอ้โหมีที่เห็ดผึ้งทุกคน สวยมากเลยทุกคนป้าเจอจังเฮ้ย นี่ดูอันนี้เพื่อนดูนี่ ป้าทุกคนฝั่งนี้ก็มีอีกนี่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  เห็ดผึ้งเนี่ย โอ้ยสวยทุกคนนู่นมีอีกฝั่งนู้นก็มีอีก ป้า นี่ สวยว่าน่าเก็บเนาะคิดถึงช่อง นี่อันนี้พี่เยอะเยอะเยอะ นี่นี่ อันนี้ก็ใช่นี่ นี่นี่ก็ใช่ไอ้มันเน่าทุกคน เนาะเน่าแล้วเนาะเนี่ยโอ้ยเน่าแล้วทุกคน อือหือทุกคน เยอะแยะนะจ้านะจ้า นะจ้านี่ก็ใช่ เพื่อน <coughs> เห็ดกอแดงก็มีหลงมาบ้างทุกคนนี่ นะครับแต่ดอกไม่ค่อยใหญ่เนาะ นี่เพื่อน นี่ครับทุกคนอีกดอกหนึ่ง ก็มีหลงมาเหมือนกันกอแดงครับถือว่าโชคดีไปได้เห็นกอแดงนะครับ อือหือเพื่อนๆเจอเห็ดละโงกแอบขึ้นทุกคนแอบเห็ดละโงก ป้าเพื่อนๆดูดิเห็ดละโงก โอ้โหพี่เพื่อนขึ้นเป็นฝูงเลยดูดิ เพื่อนๆเห็ดละโงกขึ้นแล้วเจอแล้วทุกคน วันนี้ก็หมานเช่นเคยเพื่อนๆนี่ ทุกคน นึกว่าไม่ได้ภาพเสร็จแล้วเพื่อนๆได้ชมแล้ววันนี้เนาะ นึกว่าจะได้ภาพแค่เห็ดกอแดงสองดอกนั่นน่ะเพื่อนๆสวยงามทุกคนเห็ดละโงกนี่ขึ้นเป็นพืชเลย แต่ผมบอกเลยทุกคนว่าถ้าเป็นเดือนมิถุนาเห็ดชนิดนี้ไม่ต้องห่วงที่นี่ทุกคนเพียบมากไม่มีใครเก็บไม่มีใครกินอย่างกล่าวทุกคน อ๋อทุกคนสวยงามทุกคน สวยงามมากเลยดูดิ ป้าเพื่อนๆเห็นแล้วโงก โอ้ยเนาะสุดยอดแล้วพี่ พี่ ทุกคนเห็นแล้วโงกครับ ป้าตุสวยงามมากทุกคนเหมือนเสื้อผมเลยวันนี้เข้ากับเสื้อเลย วันนี้มีหกดอกคู่เลยทุกคน นี่ เพื่อนๆสวยงามมาก ทุกคน สวยงามตามท้องเรื่องครับผม นี่ดอกนะทุกคน โอ้ยสวยงามทุกคน ธรรมชาติสวยงามทุกคนดูดิ น่าไปแกงเนาะทุกเพื่อน น่าเก็บไปแกงมั่งเลย แต่ที่นี่เขาไม่กินนะเพื่อนๆที่นี่ไม่กินเห็ดละโงกนะครับผมเคยบอกตัวคลิปเพื่อนๆคนใหม่อาจจะอาจจะงงๆคนเก่าอาจจะเข้าใจเนาะ โอเคเพื่อนๆพอหอมปากหอมคอทุกคนแล้วก็ทิ้งไว้สิ่งสวยงามไว้ในป่านี้เนาะ ไปต่อดูภาพต่อทุกคน โอเคเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็เดินจะเดินย้อนออกมาเพราะว่า สมมติเราจะเห็นแต่เห็ดเห็ดสีขาวๆทุกคนแต่ผมก็ไม่ทำคลิปเพราะว่าเคยทำคลิปมาเยอะแล้วมีแต่สีขาวค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันที่ขาวลูกนี้นะ แต่ผมก็พยายามจะเข้านิดนึงเพื่อเพื่อจะไม่เข้าเยอะกว่านี้เพราะกลัวหลงเนาะ เราพยายามจะมาเข้าบ่อยๆแล้วก็ค่อยๆค่อยๆขยับห่างไปเรื่อยๆถ้าเราเข้าทีเดียวแบบไกลๆเลยเดินย้อนกลับมันจะหลงได้ทุกคนค่อยๆไปทีละนิด เราหาแนวก่อนระยะระยะเราเดินจะให้จำได้ก่อนเราเดินก่อนกลับมาวันหลังเราจะได้เข้าให้มันลึกมันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราจะได้อะไรที่มีหลากหลายเนาะเราจะไปยาวทีเดียวรวดทีเดียวมันไม่ได้ทุกคนมันอาจจะลงได้เพราะมันเคยเข้าไปลงแล้วที่หนึ่งนะครับ ผมไปแบบมั่วตัวแล้วลงทางออกมายากลำบากมากเลย ทุกคนมันลำบากทุกคนนี่เขาใหญ่มากนะครับ โอเคทุกคนยังไงก็วันนี้ก็ชมแบบเบาๆทุกคนแบบเบาๆเนาะเห็ดก็อย่างที่เห็นแล้วมี มีเห็ด เห็ดผึ้งทุกคนแน่นอนชัวร์ที่นี่มีแน่นอนเราก็รู้เรารู้หมายแล้วตอนนี้เรารู้หมายเหมือนเรามาหาหมายแหละหาจุดหมายเราจะทำคลิปหรือเราจะมาเก็บเห็ดต่อไปนั่นแหละ นะครับโอเคทุกคนยังไงก็หวังว่าเข้าใจในการทำคลิปของผม นะครับ โอเคทุกคนถ้าทุกคนชอบก็ยังไงก็นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับกด subscribe อี พี ต่อไปนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ และ ติดตาม อี พี ต่อไปนะครับ ว่าผมจะเข้าป่าที่อื่นหมายถึงภูเขาลูกอื่นที่ผมไม่เคยเข้าเช่นเดิมเหมือนเหมือนเขาลูกนี้แหละผมจะไปเปลี่ยนภูเขาเรื่อยๆทุกคน สวยมากทุกคนนะอยู่บนยอดเขาเขานี่ยังยังไม่สูงทุกคนเขาอื่นสูงกว่านี้อีกโอเคทุกคนเดี๋ยวตามไปดู อี พี ต่อไปครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวตอนกลับขอเก็บภาพนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆเพราะเราอันนี้มันอยู่ทางขึ้นนะครับเห็ดนี้มันอยู่ทางขึ้นที่ผมขึ้นมานะครับสวยมากเลยทุกคนคิดอันเนี้ย นะครับขอเก็บภาพก่อนนะครับ ผมจะกลับแล้ว อยู่ใกล้กันเลยครับทุกคนดูนะดอกนี้ นี่นี่ อันนี้นะครับนี่ ขอเก็บภาพก่อนนะครับ นี่ครับ ก่อนจะกลับแล้วเก็บภาพก่อนนะครับ สวยงามทุกคนดูขึ้นข้างก้อนหินเลย โอเคทุกคน ทุกคนก็เก็บภาพนะครับจะกลับละ สวยงามทุกคนเอ้ยอันนี้ไหม สวยงามมากเพื่อนๆเห็นอันนี้ผมก็งงมากเลยกินได้ป่ะไม่รู้ทุกคน เนี่ยอยากรู้มากเลยไอเห็ดอันเนี้ยขึ้นโอ้โหเป็นหม้อเลยก้อนหนึ่งเนี่ย